อุ้ยแม่มันมากอู้เท้า
โอ้โหดำปึ๊ดเลยอะ
เท้า
เดี๋ยวขัดก่อนลูกขัดตัวก่อนลูกระวัง
เราต้องอาบ เราต้องอาบจนน้ำใสอะเท้า
ระวังขาน้องด้วยลูกขาอ่อนมากเลยเนี่ย
อุ้ยกว่า
อืม
แม่น้ำมันออกมาเป็นสีเทาเลยอะ
<laughs>
สมแล้วที่ตั้งชื่อว่าเทา
เดี๋ยวอาบน้ำอีกลูกเท้าอ่ะขัดอีกลูก
ไม่เป็นไรอย่าอาบอีกรอบนึงนะลูก
อ่าขัดก่อนลูกขัดก่อนอ่า
เอาเอาเอา
อ่าถูก่อนลูกถูหนังระวังขาน้องระวัง
ๆมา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 
เอา
ขาน้อง
เอาเก่งมากค่ะ
อ่าถ้าอาบอีกรอบนึงลูก
เก่งมากค่ะ
อ่าอาอาบอีกรอบนึงลูกอ่ะเกาท้องให้หน่อยนะเกาท้องเน้นท้องเน้นท้อง
สบายไหมเทาๆ มีคนนวดให้
ไอ้อ้วนเอ้ยอ้วนมากเลยนะเนี่ยเหมือนหมูตัวหนึ่ง
อันนี้อันนี้ลูกวัว
<laughs>
ทำไมลูกวัวตัวเล็กจังเลยอ่ะ
โอ้ยดูเด
ไม่ไอ้ลูกวัวไม่ผ่าน คิว ซี นิดนึง ถึงจะเตี้ยแต่ก็แน่นนะจ๊ะ
แต่เทาๆอาบน้ำง่ายนะ นางยอมหมดทุกอย่างเลยอะ
ไม่หรอกคุณว่าเพราะว่านั่งระดับเดียวกันด้วยแหละปกติจะไม่นั่งระดับนี้ไม่ยอมเท่าไหร่ เนาะ
ดูดิขี้ใครตรงนี้เต็มเลย
ทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะลูก
เกลียดพวกมึงอ่ะ
<laughs> เท้าเท้าเอ้ย อาบน้ำจะได้สบายตัวลูก นะจะได้สบายตัวลูกสบายตัวเนาะเท้าไม่ได้อาบน้ำตั้ง กี่เดือนแล้วอะ โอ้ยสี่เดือนห้าเดือนได้แหละ อ่ะอาบไปลูกพี่คุณนะพี่กว่าช่วยกันขัดให้ขัดสีชวีวันให้ลูก
ยิงฟันอีไอซีซีอี
มึงซื้อแปรงฟันมาขัดฟันฟันให้มัน
อี มันเป็นหินปูนแล้วอ่ะไอชี้ยี่ฟันให้ดูหน่อย
ไม่ ไม่ให้ปากมันเหม็น
เอาเท้าลุกเสร็จแล้ว เอาลุกเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ล้างตูดให้หนูหน่อยดิล้างก้นอ่ะล้างก้นให้หนูหน่อย
ต้องรอต้องรอลุกก่อนต้องรอลุกก่อน
ล้างก้นให้หนูหน่อย
น้ำจะหายเป็นสีเทาตอนไหนวะ
อีกรอบไหม
ไม่ไม่รอน้ำหายเป็นสีเทารอดูรอบนี้ก่อน
ดูน้ำจะเป็นสีดำไหม
อ๋อมันไม่ชอบให้โดนพุสาดแบบนี้
เออ
ยังมันอยู่เลยอ่ะแอบด้วย